หลับตาจ้าหลับตาเบาๆหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายๆผ่อ,อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะให้มีความรู้สึกม่สบาย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาๆส,สบายให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งนิ่งๆนุ่มๆ เบาเบาสบายๆให้ใจของเราใสๆเพื่อที่เราจะได้นึกทบทวนบุญที่ผ่านมาในวันนี้ซึ่งเป็นวันสมาธิโลกเราได้ให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้อย่างมาก ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนในโลกและขยายไปเป็นสันติภาพโลกได้อย่างแท้จริงเมื่อเช้าเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยได้บูชาข้าพระ ได้ถวายพระตาหารเป็นสังฆทานแด่ภิกษุสมณีนผู้ประพฤติธรรมได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างบารมีของเพื่อนกัละยาณามิตรที่มาเล่าสู่กันฟังในรายการสู้ต่อไปพระได้ร่วมวิธีมุติจาสการะ ปรียนร,รมก้าประโยคที่ใช้วิริยะอุตสาหะในการศึกษารเรียนรู้คำสอนของพระสมมาสมุติเจ้าที่ถูกเก็บรักษาไว้ในภาษาบาลีและเราก็ได้ฟังอวาท จากพระเดพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธานใหญ่ในประธานพิธีแล้วก็ในทุกๆบุญที่เราได้ถวายปัจจัยทยธรรม266วัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทุกๆบุญที่ผ่านมามาเป็นดวงบุญใสๆ ติดจู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหกบุญใหญ่ในวันนี้จะเป็นบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในโลกนี้ทั้งในเทวโลกและวกนในวัตสาสงสารที่เราจะเกิดมาสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ทจะทำให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูบสมบัติทรัพสมบัติคุณสมบัติลาบยศสรเสริญสุขมรผลนิพพานวิชารธรรมกายาเกิดมาก็ระลึกชาติได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาววัยเดินชีวิตยอยู่ด้วยความไม่ประมาทสร้างประมีกันเรื่อยไปทุกวันทุกคืน จนกระทั่งมัไยุคไข่ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงน่สุดแห่งดมได้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้บุญนี้จะเป็นบอ่อเกิดแห่งสิ่งนี้เนี่ยไปะจะนานให้นึกถึงบุญด้ใจที่ผ่องใสเพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละครั้งเนี่ยก็มาเพื่อสร้างบารมีเท่านั้นจริงๆ เราลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมาถ้าเราไม่ได้มาสร้างบาร,รมีในบุญญักริยาวัตถุสิบหรือในทานศีลภาวนาเป็นต้นเราจะเห็นว่าชีวิตของเราก็ไม่ต่างจากชีวิตนกชีวิตกาที่ตื่นเช้าขึ้นมา,า,มาก็ไปทำมาอากินไปทำมาค้าขายกลับมาบ้าน ก็ใช้ชีวิตสนุกสนานเพเลิดเพลินกันไปวันๆหนึ่งเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาและแรงกดดันที่เราได้รับมาในแต่ละวันแล้วก็จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีสาระแก่นสารยิ่งจาไม่ได้รู้จักเรื่องบุญไม่เข้าใจเรื่องราวความจริงชีวิตก็มีสิทธิ์ไปสู่อาบายภูมิได้ เพราะฉะ้ัหนที่เราเกิดมาแล้วก็ได้มีบุญมีวาสนาได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมก,กายรเราจึงเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตและวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์มาเกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งสแสวงบุญสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราจึงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าคุณประโยชน์อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีชีวิตแตกต่างจากมนุษย์ทั่วๆไปทั้งหลายอีกหลายพันล้านคนในโลกที่เขายังไม่รู้อะไรเลยเราจึงเป็นผู้ที่มีโชคดีมีบุญลาบ เพราะฉะนั้นให้นึกทบทวนบุญน,นี้ได้ใจที่ปลื้มปิติยินดีในมหาธานบารมีและทุกสิ่งที่เราได้สร้างบารมีกันในวันนี้ได้ใจที่ชื่นบานเบิกบานความดีทั้งหมดในวันนี้จะเป็นดวงบุญใสๆสติดอยู่ในศูนย์กลางกายทาตุเจ็ เกิดขึ้นกับเราก่อนเป็นบอกเกิดถึงความสุขและความสำเร็จข,ของเราและเมื่อเราได้ตั้งจิตกุทิสุขสนนีไปยังบรรพบุรุษบุปการีหมู่ญาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ละโลกไปแล้วบนนี้ก็จะไปถึงกับผู้ที่เป็นท่รักของเราเหล่านั้น ตามกำลังแห่งบุญแห่งพบภูมิที่อยู่เฉพาภูมิที่รับได้ก็จะได้รับบุญนี้แม้พบภูิที่รับได้ยากเราจะกราบราธนามหาปูชจนียาจารย์ทุกท่านนำบนุญนี้ให้ไปถึงท่านเหล่านั้นด้วยวิธีการพิเศษเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่อง สำคัญสำหรับตัวเราถึงหมู่ญาติของเราบรรพบรุษบุพการีของเรารวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายดังนั้นช่วงนี้ให้ลูกทุกคนตั้งใจให้ดีให้ใจใสใสไอใสในใสใสในใสบญใหญ่นี้ก็จะได้เกิดขึ้นกับตัวของเราและก็จะเป็นฐานรองรับ การสร้างมหาธาบารมีของเราต่อไปจากการนําปัจจัยนี้มาสร้างมหาธาบารมีปัจจัยหดืทัพสินเงินทองนี้หามาด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะภาวะเช่นนี้เนี่ยแต่เราก็หามาได้สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือการตัดใจหรือเต็มใจหรือสุขใจ ที่จะเอาทรัพย์เหล่านี้เนี่ยมาสร้างบาร,รมีเราได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วถึงขั้นที่เราจะได้ถวายมหาธานบาร,รมีดังนั้นใจที่ใสๆจากการนึกทบทวนบุญใหญ่ mm hmm. ก็จะเป็นฐานรองรับในการสร้างมหาธานบาร,รมีของเราต่อไปอย่างถูกหลักวิชาเพราะนั้นในลูกทุกคนหยุดใจของเรานิ่ง นมนมเบาเบาสบาย,บายให้ใจใสใสตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่อุูที่กลางดวงใสใสร้องกับประคองใจในบริกรรมภาวนาในใจเบาเบาว่า,าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สมาหรังเรื่อยไปนะจ๊ะ